กล่อง CarPlay AI BOX ที่ดีที่สุดในปัจจุบันในตอนนี้ ด้วยศูนย์บริการ สิบสอง สาขาทั่วประเทศ กับตัวกล่องรุ่นใหม่ MICHIGA xPlay หก การใช้งานทั้งหมดเป็นยังไง และความแตกต่างจากกล่องใน Shopee และ LAZADA มีอะไรกันบ้างติดตามชมกันได้เลยครับ Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก P วัน Car Audio อีกเช่นเคยเลยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยเหมือนกับทุกๆวันนะครับคือเรามาแนะนำนะครับเกี่ยวกับนวัตกรรมใหม่ๆในรถยนต์ นวัตกรรมใหม่ๆในวงการเครื่องเสียงรถยนต์และความบันเทิงในรถยนต์นั่นเองครับบอกได้เลยนะครับว่าในช่วงปัจจุบันตอนนี้เนี่ยรถไฟฟ้า นะครับรถไฮบริด อี เอช อี วี นะครับรถยนต์ที่เป็นพลังงานทางเลือกใหม่ๆแบบนี้เนี่ยเริ่มมีความยอดนิยมในประเทศไทยมากขึ้นแล้วแหละครับซึ่งสำหรับเเรื่องของความบันเทิงในรถยนต์เนี่ยผู้บริโภคนะครับก็ยังถือว่ามีความต้องการที่ไร้ขีดจำกัดอยู่เหมือนที่ผ่านๆมาเลยนะครับซึ่งในฟังก์ชันปัจจุบันนะครับที่มีความยอดนิยมนะครับก็เป็นเรื่องของการฟังเพลงการนำทางผ่านแผนที่นะครับ จี พี เอส หรือว่าหลายๆคนนะครับใช้บลูทูธอันนี้ก็ย้อนยุคไปนิดนึงนะครับแต่ว่าความต้องการนะครับที่คนต้องการกันมากๆเลยเนี่ยและเป็นการเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับความบันเทิงในรถยนต์ให้กับคนอื่นๆที่นั่งกันในรถด้วยเนี่ยคือการเล่นแอปพลิเคชันต่างๆนั่นเองไม่ว่าจะเป็นตัว YouTube นะครับ Netflix การดูทีวีออนไลน์แล้วก็การแบ่งครึ่งจอนะครับเพื่อนำทางพร้อมกับดูในส่วนตัวแอปสตรีมมิ่งต่างๆเนี่ยถือว่ามีความยอดนิยมมากๆเลยถ้าพูดถึงฟังก์ชันเหล่านี้เนี่ยคนก็ต้องนึกถึงเรื่องของการใช้งานจอ Android นะครับแต่ถ้าเราต้องพูดถึงรถยนต์ใหม่ๆนะครับอย่างรถไฟฟ้า Aion Y Plus นะครับตัวพรีเมียมเนี่ยเพิ่งมีการอัพไปนะครับแล้วก็สามารถใช้งาน Apple CarPlay ได้หรือแม้แต่ในรถตัว Toyota Yaris Cross อย่างในคันนี้นะครับถ้าเราต้องการเปลี่ยนหน้าจอให้กลายเป็นจอ Android เนี่ยบอกได้เลยว่าชุด CAN bus โคตรแพงนะครับแล้วก็ติดตั้งยากมากๆเลยซึ่งหลายๆคนนะครับไม่ต้องการที่จะทำการงัดแงะหน้าจอนะครับหรือว่าถอดหน้าจอเดิมแล้วเปลี่ยนหน้าจอใหม่แต่ถ้าคุณต้องการเล่นแอปต่างๆเนี่ยในปัจจุบันตอนนี้นะครับมีสินค้าทางเลือกนะครับอย่างตัวที่เราเรียกกันได้ว่าเป็น CarPlay Box Android Box นะครับกล่องปลดล็อก CarPlay CarPlay Unlock นะครับในลักษณะในวันนี้เนี่ยผมมาอยู่กับตัว MICHIGA xPlay หก นะครับซึ่งเป็นกล่องตัว MICHIGA CarPlay Box ตัวใหม่นั่นเองในตัวนี้เนี่ยเป็นสเปค RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด Android สิบสาม CPU Snapdragon นะครับ จี พี ยู หรือว่าการ์ดจอ Adreno หกหนึ่งศูนย์ เป็นรุ่นที่มีค่อนข้างมีการอัปเดตมากๆแต่ทุกท่านก็ต้องพูดเลยว่าในปัจจุบันเนี่ยมีกล่องทางเลือกแบบนี้เนี่ยอยู่ใน Shopee LAZADA มากมายเลยแหละครับทุกท่านก็จะมีคำถามนะครับว่าเฮ้ยแล้ว MICHIGA xPlay หก เนี่ยมันต่างจากกล่องที่ทุกท่านเห็นใน Shopee LAZADA กันยังไงสำหรับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาอยู่นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการสาธิตการใช้งานฟังก์ชันต่างๆเมื่อเราทำการเชื่อมต่อตัวกล่อง MICHIGA xPlay ตัวนี้เข้ากับตัวหน้าจอ Yaris Cross คันนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมีช่วงที่เราจะมาโม้นะครับโม้ให้ฟังกันเลยว่ากล่อง MICHIGA xPlay หก นะครับต่างจากกล่องที่เห็นใน Shopee LAZADA ยังไง ทั้งในเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานที่เรามีฟังก์ชันที่ค่อนข้างโดดเด่นนะครับ แล้วก็มีความยืดหยุ่นในการใช้งานมากยิ่งกว่า มีการใช้งานที่พิเศษมากยิ่งกว่า และมีเรื่องของบริการหลังการขายที่ค่อนข้างแตกต่างกว่ากล่อง Android Box ใน Shopee และ LAZADA แน่นอนเลยละครับ ในวันนี้เนี่ยเนื้อหานะครับในช่วงแรกผมจะแบ่งเป็นเรื่องของฟังก์ชันการใช้งานนะครับ วิธีการเชื่อมต่อตัวกล่อง CarPlay BOX MICHIGA xPlay หก เข้ากับตัวหน้าจอในรถของทุกท่าน ในช่วงต่อมาเป็นความแตกต่างในเรื่องของฟังก์ชัน และก็การใช้งานที่โดดเด่น ในช่วงที่สามนะครับถัดมาเลยเนี่ยเป็นเรื่องของบริการหลังการขาย และก็เรื่องเพิ่มความมั่นใจในการเลือกซื้อกล่อง CarPlay BOX นั่นเองครับ อย่างหนึ่งเลยเนี่ยก็ต้องขอเตือนกันเบื้องต้นก่อนเลยนะครับว่าถ้าทุกท่านเลือกที่จะซื้อกล่อง MICHIGA หรือว่ากล่อง CarPlay BOX จากแบรนด์อื่นๆใน Shopee และ LAZADA เนี่ยที่ขอแนะนำเลยอย่างแรกเลยนะครับ จะซื้อแบรนด์อะไรก็ได้ ไม่ต้องซื้อ xPlay ก็ได้ แต่ขอให้ซื้อกับร้านที่มีหน้าร้านในประเทศไทยเท่านั้น ไม่ใช่ว่าศูนย์ไทย ไม่ใช่ว่าตัวแทนจัดจำหน่ายที่เป็นผู้นำเข้าประเทศไทย แต่ต้องเป็นร้านค้าที่มีหน้าร้านที่ทุกท่านเนี่ยสามารถซื้อทาง Shopee LAZADA และเข้าไปเคลมสินค้า เข้าไปให้ทางร้านเนี่ยสามารถดูแลปัญหาการใช้งานได้จริงๆ นั่นเองครับ ซึ่งสำหรับในตัว MICHIGA xPlay ตัวนี้นะครับ ก็เป็นการเชื่อมต่อแบบ plug and play ไม่มีการตัดต่อสายไฟ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการเชื่อมต่อพร้อมข้อแตกต่างในการใช้งาน และเรื่องเกี่ยวกับบริการหลังการขายติดตามชมกันได้เลยครับ โอเคครับ ในตอนนี้เนี่ยเราก็มาอยู่ในตัวรถ Toyota Yaris Cross นะครับ ซึ่งทาง MICHIGA xPlay เองเนี่ยเรามีรถอยู่ สอง คันนะครับ เป็นรถยอดฮิตเลยอย่างตัว Yaris Cross คันนี้ แล้วก็ตัว บี วาย ดี Atto ทรี นะครับ เพื่อเวลามีการอัปเดตใดๆเนี่ย ทางเราก็จะทำการช่วยเช็คในเรื่องของซอฟต์แวร์ให้ก่อนเลยนะครับ ว่าใช้งานได้หรือเปล่า ในวันนี้เนี่ยหน้าจอในรถคันนี้นะครับ สามารถเชื่อมต่อตัว Apple CarPlay นะครับ แบบผ่านสายได้นะครับ แบบผ่านสายเนี่ยจะเชื่อมต่อบริเวณช่องตัวนี้ครับ โดยตัวกล่อง MICHIGA นะครับ xPlay หก ตัวนี้นะครับ The Best CarPlay Box นะครับ ในตัวนี้เนี่ยก็จะทำงานผ่านตัวระบบ Apple CarPlay เดิมนั่นเองครับ ตัวกล่องตัวนี้นะครับ เสียบสายนะครับ แบบนี้ นี่คือสายที่ใช้ในการเชื่อมต่อกับหน้าจอนะครับ มีช่อง mini เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ อยู่ฝั่งนี้ แล้วก็มีช่องใส่ซิมอยู่ฝั่งนี้ด้วยนะครับ ลักษณะเป็นวงกลมแบบนี้ แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี ด้วยนะครับ เราทำการเชื่อมต่อนะครับ ตัว ยู เอส บี นะครับ เข้ากับช่องชาร์จตัวนี้เลยสำหรับในคลิปแรกเนี่ยเป็นการใช้งานนะครับ แบบพื้นฐานให้ดูนะครับ ผมจะขึ้นเป็นวินาทีนะครับ ใช้เวลาในการเชื่อมต่อกี่นาทีไปดูกัน ขึ้นเป็นเวลาไว้ให้นะครับ ซึ่งสำหรับในตัว MICHIGA xPlay หก ตัวนี้เนี่ยเราก็จะมาพร้อมกับตัวสายนะครับที่ส่งสัญญาณได้ดีมากกว่าสายที่มากับตัวกล่อง เพื่อให้ลูกค้านะครับใช้งานอ่ะมาแล้วอย่างนี้เลยนะครับ สำหรับในตัวนี้เนี่ยเราแถมสายมาให้นะครับ ไม่จำเป็นต้องไปซื้อสายเพิ่มนะครับ หรือว่า คำแนะนำแปลกๆจากในออนไลน์เนี่ย ผมมองว่ามันเป็นการเป็นข้ออ้างนะครับ ที่บอกว่า กล่องมันเชื่อมไม่ติดแล้วไปซื้อสายเพิ่มเนี่ยผมมองว่าไม่แฟร์นะครับ ในตัวนี้เองเนี่ย ถือว่ามีเรื่องของการอัปเดตต่างๆมากมายเลยนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยเช็คสเปคด้วย CPUz กันก่อนนะครับ CPUz เป็นแอปในการเช็คสเปคที่น่าเชื่อถือที่สุดนะครับ ในตัวนี้เนี่ยเป็น CPU Snapdragon หกหกห้า นะครับ แปด core นะครับ สองจุดศูนย์ กิกะเฮิรตซ์ อยู่ที่ สิบเอ็ด นาโนเมตรนะครับ แล้วก็มี จี พี ยู นะครับ มีการ์ดจอด้วย เออ มีการ์ดจอนะครับ การ์ดจอเนี่ยเป็นตัว Adreno นะครับ หกหนึ่งศูนย์ ที่ เก้าร้อยห้าสิบ เมกะเฮิรตซ์ Device นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็น RAM ROM นะครับ ตัวนี้เป็น RAM แปด นะครับ แต่จริงๆก็คือ เจ็ดจุดหก นะครับ ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด แต่จริงๆก็คือ หนึ่งร้อย กิกนะครับ ในลักษณะนี้ แล้วก็เป็น Android เวอร์ชันสิบสาม ด้วยถือว่าอัปเดตมากๆเลยนะครับ แบบนี้เลยครับ สำหรับในตัวกล่องตัวนี้เองนะครับ สามารถอัปเดตซอฟต์แวร์เองได้ นะครับ ก็จะเป็นแอปในส่วนของตัวการอัปเดตหน้าจอเลย คือตัวนี้ครับ อัปเดตระบบ แบบนี้ครับ ในกล่องตัวนี้นะครับ สามารถใส่ซิมได้ แล้วก็สามารถเชื่อมต่อ hotspot จากมือถือได้นะครับ เดี๋ยวผมไปเชื่อมต่อ Wi-Fi สักครู่เดียว เชื่อมต่อ Wi-Fi ไปแล้วนะครับ แอปแรกที่ลองเล่นกันเลยดีกว่าครับ YouTube นะครับ ซี พี ยู สองจุดศูนย์ เนี่ยถือว่าค่อนข้างรวดเร็วนะครับ กดแบบนี้เลย เพิ่มเสียงได้นะครับ control พวงมาลัย เลื่อนคลิปก็ได้ครับ แต่เดี๋ยวรอหมดโฆษณาก่อนนะครับ ดูว่าลื่นไม่ลื่นนะครับ YouTube ให้เลื่อนแบบนี้ เป็นวิธีการ test จอ Android ด้วยนะครับ นี่เลื่อนแบบนี้ ไม่มีหมุนเลย นะครับ กดเลื่อนคลิปได้ ไม่มีหมุนเลยนะครับ ในตัวนี้ กดคลิปต่อไปกดแบบนี้ นี่ไง มีแถบเครื่องมือข้างๆด้วย มีหลายๆเจ้านะครับ อาจจะโม้นิดนึงนะครับ ว่ามีข้างๆแบบนี้ผมก็มีนะครับ เลื่อนขึ้นแบบนี้ เอาเต็มจอได้เหมือนกันนะครับ เลื่อนลง ไม่เต็มจอได้ด้วยนะครับ ดูคลิปอื่นๆนะครับ ดูคลิปอื่นๆได้ ปุ๊บแบบนี้ มีแถบข้างๆนะครับ เหมือนกัน ไว้ดูคลิปอื่นๆนะครับ เลื่อนเต็มจอแบบนี้ แอป YouTube ไปแล้วนะครับ ในเบื้องต้นเนี่ยอาจจะให้ดูแคสกันก่อนว่า มีการเปิดไว้ยังไงบ้างนะครับ นี่เปิดแบบนี้ นะครับ ในลักษณะแบบนี้เลย อ่ะ แอปต่อไป แอปต่อไป YouTube Music นะครับ ชอบดูกันจังเลย แล้วบอกว่าไม่มีแถบเครื่องมือด้านข้างนะครับ อ่ะ ลองดู ลงชื่อเข้าใช้นะครับ กดฟังเพลงแบบนี้ นี่ไง แถบเพลงด้านข้างมาแล้วนะครับ กดแบบนี้ ถ้าสำหรับใครมี YouTube Premium นะครับ ก็สามารถใช้นะครับในส่วนของตัว เอ่อ ไม่มีโฆษณาได้นะครับ อยากให้มันมีแถบข้างๆผมก็มี โอเคไหม เนื้อเพลง อ้าว เนื้อเพลงก็มี เกี่ยวข้องก็มี อ่ะ โอเคไหมครับ เนื้อเพลงเกี่ยวข้องทุกอย่างมีหมดนะครับ นี่คือ YouTube Music นะครับ อ่ะ กดนี้ มีแถบด้านข้างแบบนี้นะครับ นี่ YouTube Music โอเคไหมครับ อ่ะ ต่อมา ต่อมานะครับ เป็นเรื่องของการนำทางกันบ้างดีกว่าครับ อย่างตัว Google Map ตัวนี้นะครับ สั่งการด้วยเสียงได้ไมโครโฟนตัวนี้ลองดู ไปสยามพารากอน นี่แบบนี้ รวดเร็วนะครับ สั่งเป็นคำพูดได้ พูดปุ๊บมาปั๊บนะครับ ต่อไปก็จะมีข้อมูลในการนำทางในลักษณะแบบนี้นะครับ อยู่ด้านล่างแบบนี้เลย แล้วก็สามารถปิดเปิดเสียงของตัว Siri หรือ Google Assistant ได้นะครับ เพื่อบรรยายการนำทางนะครับ นี่คือตัวแผนที่ อ่ะ เดี๋ยวปิดก่อนนะครับ นะครับ ต่อมานะครับ ลองดูในส่วนของตัว เอ่อ Netflix กันบ้างดีกว่าครับ ผมจะพยายามลองเล่นให้ดูหลายๆแอปนะครับ แอปที่เขาว่าดีนะครับ แอปที่ว่ามีการใช้งานแปลกๆเนี่ยผมจะเล่นให้ดู Netflix เนี่ยดูซีรีส์นะครับ หรือว่าดูในส่วนของตัวภาพยนตร์ได้นะครับ Recently นะครับ ตัวนี้ ผมเพิ่งดู Standard Podcast ไปนะครับ
ที่บอกว่าเราไม่เคยพูดกันครับ เวลาเราเห็นประวัติศาสตร์โลกนะครับ
Netflix ดูได้นะครับไหลลื่น อ่ะ เลื่อนแบบนี้ขึ้นปั๊บ
คือผมตั้งใจมาวันนี้เพราะว่า
เลื่อนแบบนี้ขึ้นปั๊บ
ในขณะที่โลกตะวันตก
ไหลลื่นนะครับ ต่อมาเลยที่เขาว่าโม้กันนะครับ คือแบ่งครึ่งจอกับ Netflix นะครับ บอกเลยนะครับว่ากล่องจากแบรนด์ใน Shopee LAZADA ที่ทุกท่านเห็นเนี่ย แบ่งครึ่งจอ Netflix ไม่ได้นะครับ ที่มีชื่อว่าคาอะไรสักอย่างนะครับไม่รู้เหมือนกัน
ในขณะที่โลกตะวันตก หน้าไปไป เกาะมีรถไฟ
นะครับ แบ่งครึ่งจอแบบนี้ได้
ยานยนต์ต่างๆมากมาย
กดตรงกลางนะครับ สองทีนะครับ เพื่อสลับซ้ายขวาได้นะครับ ดูนะฮะ วับวับ อ่ะอีกทีหนึ่งวับวับ นี่ สลับ Netflix ไปซ้ายบ้าง อ่ะลองดู ฟุบฟุบ อย่างนี้ อ่ะอยากให้ Netflix เต็มจอหน่อย แบ่งครึ่งจอตัดสัดส่วน เป็นไงล่ะครับ แบ่ง สองในสาม กับ หนึ่งในสาม ได้นะครับ อ่ะอยากให้แมปใหญ่กว่าบ้าง อ่ะลองดู นี่ จัดสัดส่วนได้นะครับ ไม่ใช่แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ เฉยๆ นะครับ เขาว่าโม้กันนะฮะ อ่ะ เต็มจอหน่อยแบบนี้นะครับ นี่คือในส่วนของการเล่นตัวแผนที่นะครับ แบ่งครึ่งจอง่ายๆ กดแค่ตรงนี้ นี่แหละครับ ก็คือการใช้งานแอปเบื้องต้นนะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ย สามารถเปลี่ยนธีมได้นะครับ กดอย่างนี้ เปลี่ยนธีมมืด เปลี่ยนธีมสว่างนะครับ เพื่อให้ตอนคืนไม่แยงตานะครับ มันเป็นยังไง อ่ะ กดไปเนี่ย อาจจะไม่เห็นภาพนะครับ สมมุติ YouTube นะครับ ตอนกลางวันเนี่ย สีขาวถือว่าค่อนข้างทำได้ดีนะครับ แล้วก็ทำให้เหมือนเราเห็นได้ เอ่อ สะดวกมากขึ้นนะครับ แต่ถ้าอยู่กลางคืนเนี่ย ถ้ามันเป็นสีขาวแบบนี้มันก็สว่างจ้าแสบตาแน่นอนเลยนะครับ แล้วกดแบบนี้ ฟึบ แอปเปลี่ยนสีธีม ฟึบ กดเงี้ย YouTube ก็จะเปลี่ยนสีกลายเป็นธีมมืดแล้ว แบบนี้นะครับ กลางคืนก็ ไม่แยงตานะครับ กลางวันก็ปรับได้ นี่แหละครับ สามารถจัดธีมแบบนี้ได้นะครับ แล้วก็เหมือนเดิมเลยที่ผมบอกนะครับ คือ มีในส่วนของตัวการอัปเดตนะครับ อ้าว อันนี้นึงนิดนึงนิดนึง มีคนชอบพูดกันว่า YouTube Short บนล่างขาดนะครับ ของเราไม่ขาดนะครับ นี่บนเต็มล่างเต็มนะครับ เพราะอย่างกล่องที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ มันจะทำให้เต็มจอนะครับ แต่ บนล่างก็จะขาด แต่นี้เราทำให้อยู่ตรงกลางจอนะครับ นี่เลื่อนแบบนี้ได้ YouTube Short ดีไหมล่ะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ย MICHIGA นะครับ มีตัวแทนจัดจำหน่ายทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ร้าน พี วัน เนี่ยจัดจำหน่ายอยู่ทั่วประเทศด้วย ใครนะครับที่สามารถไปเล่นที่หน้าร้านได้เนี่ยก็แนะนำเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเลยเนี่ยใครซื้อ MICHIGA นะครับจาก Shopee LAZADA นะครับ ก็สามารถมาเคลมนะครับ หรือว่ามาดูแลได้ที่บริการหน้าร้านด้วยเช่นกัน TikTok นะครับ ในส่วนของตัว TikTok กันบ้าง TikTok เนี่ยบนล่างก็เต็มนะครับ ไม่มีขาดซ้ายขวาเลย ไม่เหมือนกับกล่องที่อยู่ใน เอ่อ LAZADA Shopee นะครับ ที่ชื่อคาอะไรสักอย่างนะครับ อันนั้นไม่รู้ว่ามีประกันยังไง หรือว่าถ้าของเสียเนี่ยต้องส่งกลับประเทศจีนหรือเปล่านะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ยคือตัวนี้นะครับ กล่องมันมีแสง เราสามารถปรับแสงได้นะครับ แต่ถ้าใครเนี่ยหลักๆเลยเนี่ยกลางคืนไม่ชอบ กดปิดได้อะกดตรงนี้ ดูดิ ปิดแสงโคตรเร็ว เปิดแสง เปิดแสงครับ นี่อย่างนี้เลยนะครับ ปรับสีปรับแสงได้นะครับ ที่อยากได้ ในลักษณะแบบนี้เลยนะครับ คือจริงๆค่อนข้างครบนะครับ ในตัวนี้ เดี๋ยวเราไปดูในช่วงต่อไปนะครับ เป็นเรื่องของที่ผมจะไปโม้นะฮะว่าฟังก์ชันการใช้งานที่แตกต่างกับกล่อง CarPlay BOX ในอินเทอร์เน็ตมีอะไรบ้าง และก็ยังมีในเรื่องของบริการหลังการขายที่แตกต่างนะครับ และปัญหาที่เราเคยเจอกับวงการจอ Android มาก่อน ไปดูกันในช่วงต่อไปกันได้เลยครับ มาครับ สิ่งที่ผมจะมาทำการโม้ให้ฟังนะครับ มีอยู่ด้วยกันทั้งหมด แปด ข้อนะครับ พูดง่ายๆเนี่ยก็คือเรื่องของสิ่งที่แตกต่างนะครับ ที่ทุกท่านจะได้จากกล่อง MICHIGA xPlay หก แต่ไม่ได้จากกล่องที่อยู่ใน Shopee LAZADA นะครับ ในส่วนแรกเนี่ยผมก็จะแบ่งเป็นเรื่องของ ฟังก์ชันการใช้งานกันก่อนนะครับ ในข้อแรกเลยนะครับ คือทางผมเนี่ยแถมสาย ที่เป็นสายแบบพิเศษมาให้ ในกล่องที่อยู่ในอินเทอร์เน็ตนะครับ เมื่อเชื่อมต่อกับรถไม่ติดเนี่ย ผมมีแชทตัวอย่างด้วยนะครับขึ้นให้ดูหน่อย เขาก็จะบอกว่า เฮ้ย ไปซื้อสายเพิ่มสินะครับ สายที่ส่งสัญญาณได้ดีกว่าสำหรับผมเนี่ยมองว่าไม่แฟร์นะครับ เชื่อมไม่ติดก็แปลว่าไม่ติดนะครับ ไม่ต้อง ให้ไปซื้อสายเพิ่มเลย ซื้อไปอาจจะไม่ติดด้วย นี่ผมแถมสายที่ดีขึ้นเข้าไปอีกชุดเลยนะครับ นั่นคือข้อแรก ข้อต่อมาเลยนะครับ คือกล่องของเราเนี่ย มีการอัปเดตซอฟต์แวร์เองได้นะครับ อัปเกรดระบบตัวนี้ ตรวจหาเวอร์ชันใหม่นะครับ แล้วก็ทำการปรับปรุง เพิ่งอัพกันเมื่อเช้าเลยนะครับ จริงๆเนี่ยเคยถ่ายคลิปเนี้ยจบกันไปครั้งหนึ่งแล้วนะครับ พอผมลองอัปเดตปุ๊บเนี่ยมีหลายอย่างอัปเดตเยอะมากก็เลยทำการถ่ายใหม่เลยนะครับ อัปเดตเองได้นะครับ ข้อต่อมาเลยนะครับ คือเราสามารถทำ Dark Mode ได้นะครับ อย่าง YouTube เนี่ยอย่างนี้คือ Dark Mode เวลากลางคืนนะครับ เป็นแนวธีมมืดๆอย่างเงี้ยก็จะถือว่าไม่แสบตานะครับ แต่ถ้าเราต้องการเปลี่ยนเป็นโหมดกลางวันนะครับ กดตัวนี้ฟึบ โหมดกลางวันนะครับ แล้วก็กดตัวนี้ ดูสิครับ YouTube ก็จะกลายเป็นธีมสว่างแล้วนะครับ กดกันง่ายๆเลยนะครับออกมาอย่างนี้ฟึบ กลับอีกทีนึง กลายเป็น Dark Mode เหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวผมปุ่ม Favorite หน่อยนะฮะ เพิ่มปุ่ม Favorite ได้ตัวนี้ เอา YouTube กลายเป็นแบบมืดอีกแล้ว สามารถปรับ Dark Mode ได้นะครับ ไม่แยงตาแน่นอนเวลาขับกลางคืนนะครับ กล่องใน Shopee LAZADA ไม่มีนะครับ แบรนด์นั้นนะครับอ่ะต่อมาเลยนะครับ สามารถแบ่งครึ่งจอแบบจัดสัดส่วนได้ ลองดูกันหน่อยว่าเป็นยังไงนะครับ แบบนี้นะครับ จัดสัดส่วนคือยังไง ปกติเนี่ย กล่องทั่วๆไปในท้องตลาดนะครับ จะแบ่งได้แค่ ห้าสิบ ห้าสิบ อย่างนี้ ผมแบ่งเป็น สองในสาม ได้ นะครับ แผนที่ใหญ่หน่อยหรือ YouTube เล็กหน่อย แผนที่ใหญ่หน่อยแบบนี้นะครับ จัดสัดส่วนได้เต็มจอเหรอครับ เต็มจอก็กดเต็มแบบนี้สิครับ เป็นไงล่ะ แบ่งครึ่งจอแบบจัดสัดส่วนได้ เพราะว่าบางทีเนี่ยเราอยากจะแค่ดูแผนที่เล็กๆ เพื่อได้เห็นเป็นไกด์เส้นทางนะครับ แล้วก็ดู ตัว YouTube เต็มๆเนี่ย ตัวนี้ทำได้นะครับ และที่สำคัญเลยเนี่ยคือข้อต่อมานะครับ เราสามารถแบ่งครึ่งจอกับแอป Netflix ได้นะครับ Netflix เนี่ยเป็นแอปที่มีการป้องกันนะครับ ในการบล็อกต่างๆ เพื่อไม่ให้การแบ่งครึ่งจอหรือว่าการสตรีมมิ่งนะครับ ไปยังตัวแพลตฟอร์มอื่นๆนะครับ เป็นตั้งแต่จอ Android แล้วนะครับ ที่แบ่งครึ่งจอไม่ได้อ่ะลองดูกัน ตัวนี้แบ่งครึ่งจอกับ Netflix ได้ กับตัว Standard Podcast นะครับ ครึ่งจอกับตัว Google Map นะฮะ แบบนี้เลยนะครับ เพิ่มเสียงกันหน่อยอะ Standard Podcast นะครับ ลดเสียงได้ ต่อมากันเลยดีกว่านะครับ ข้อที่แตกต่างอีกข้อหนึ่งนะครับ คือ YouTube Short เนี่ยนะครับ ของผมเต็มจอนะครับกดอีกทีหนึ่ง นะครับ เต็มจอคือยังไงนี่ครับ เราแบ่ง แบบเต็มอย่างนี้เลย ถ้าไม่เต็มจอเป็นยังไง ก็คือเขาจะเต็มจอแบบชุดใหญ่เลยนะครับ แต่ว่าบนล่างเนี่ยขาดนะครับ ในตัว MICHIGA xPlay หก ของเราตัวนี้เนี่ย บนล่างไม่ขาดนะครับ เต็มจอแบบนี้ แต่ซ้ายขวาอาจจะดำๆหน่อย แต่ว่าได้เห็นอย่างเต็มๆแน่นอนเลย รวมไปถึงตัว TikTok กันด้วยแหละครับ ในส่วนต่อมาเลยนะครับ ที่ขอโม้กันต่อเลยก็คือเรื่องของการใช้ตัว YouTube Music YouTube Music นะครับ แบบที่ ไม่สมบูรณ์แบบผมจะขึ้นเป็นภาพ insert ให้ดูก่อน ก็คือนะครับ เต็มจอเลยแล้วไม่มีแถบเครื่องมือด้านข้างนะครับ ในส่วนของตัว MICHIGA xPlay หก The Best CarPlay Box ตัวนี้เนี่ย ก็จะมีแถบเพลงต่อไป เพลงถัดไปนะครับ ให้กดแบบนี้ได้ หรือว่าเราสามารถกดเนื้อเพลงตัวนี้นะครับ เพื่อดูเนื้อเพลงได้ เร่งเพลงแบบนี้ได้นะครับ เกี่ยวข้องแบบนี้นะครับ ขึ้นแบบนี้เลย เหมือนกับเป็น iPad เลยนะครับแหมคำพูดคุณๆนะครับ ในตัวนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ากล่องที่อยู่ใน Shopee LAZADA นะครับ ไม่ทำแบบนี้ไม่ได้ ไม่มีแถบด้านเครื่องมือด้านข้างแบบนี้นะครับ ของผมถือว่ามี โอเคไหมโมโมกันต่อนะครับ ต่อมาเลยเนี่ยคือผมนะครับ มีในส่วนของตัวปุ่ม Google Assistant นะครับ เพื่อสั่งการด้วยเสียงเป็นปุ่มนี้ครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถใช้ในการเปิดแอปนะครับ ทั้งในตัวของตัว Google Map นะครับ เพื่อนำทางแล้วก็เปิดแอป YouTube ได้ด้วย เป็นไงล่ะครับ นี่คือฟังก์ชันข้อแตกต่างนะครับ ที่ผมมีและกล่องจาก Shopee LAZADA ไม่มีนะครับ ที่สำคัญเลยเนี่ยที่ใครๆก็ไม่มีคือเรามีศูนย์บริการทั่วประเทศ บริการนอกสถานที่ แล้วก็มีทีม คิว ซี ด้วยอ่ะอันนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปพูดกันในช่วงต่อไป ข้อแตกต่างนะครับ ระหว่างกล่อง MICHIGA xPlay หก กับกล่องที่อยู่ใน Shopee LAZADA และก็กล่องที่อยู่ในโลกอินเทอร์เน็ตนะครับ ในเรื่องของบริการหลังการขายและบริการที่เราเพิ่มความมั่นใจให้กับลูกค้าไปดูกันในช่วงต่อไปกันได้เลยครับ โอเคครับ มาถึงในส่วนของความแตกต่างในเรื่องของความมั่นใจในตัวแบรนด์กันบ้างดีกว่าครับ ในสิ่งแรกเลยนะครับ คือกล่อง CarPlay AI Box ที่ทุกท่านซื้อมาทาง Shopee LAZADA เนี่ยซีลมาอย่างดีเลยใช่ไหมครับ เพราะว่าเขามีการจัดส่งมาจากทางประเทศจีนนะครับ คิว ซี ผ่านหน้าจอของเอ่อไม่ว่าจะเป็นรถรุ่นไหนก็ตามนะครับ หรือว่าหน้าจอแบรนด์เนี่ย แต่ก็บอกได้ตามตรงเลยนะครับว่าไม่รู้ว่าเมื่อมาถึงประเทศไทยแล้ว ผ่านการขนส่งมาแล้ว การใช้งานจะยังใช้งานได้หรือเปล่า ทาง MICHIGA xPlay นะครับ ในรุ่น xPlay ไฟว์ xPlay หก แล้วก็ในรุ่น xPlay อื่นๆ เนี่ย เรามีการ คิว ซี สินค้าทุกๆ ชิ้นก่อนส่งถึงมือลูกค้ากันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นว่าซีลของเราถูกแกะเนี่ยไม่ต้องตกใจไปนะครับ เพราะว่าเราเนี่ยมาทำการเชื่อมต่อ ทดลองใส่ซิมนะครับ ทดลองใช้งานแอปต่างๆ และอัปเดตเป็นเวอร์ชันล่าสุดให้กับลูกค้าทุกๆ คนก่อนส่งถึงมือเลยแหละครับ ในส่วนต่อมาเลยนะครับ คือแบรนด์ MICHIGA xPlay ไฟว์ นะครับ หรือว่า xPlay หก ในตัวนี้เนี่ยเราสามารถให้ลูกค้านะครับนำรถมาทดลองเล่นที่หน้าร้านได้นะครับ ทดลองเชื่อมต่อกันที่หน้าร้านเลย ได้ลองเล่นกล่อง MICHIGA xPlay กันหลาย ๆ รุ่น รวมไปถึง xPlay หก ตัวนี้ด้วยนะครับ นอกจากได้ทดลองเล่นกันที่หน้าร้านแล้วเนี่ย ใครไม่สะดวกมาที่หน้าร้านนะครับ เรามีบริการนอกสถานที่สามารถนะครับนำกล่องตัวนี้เนี่ยไปเสียบนะครับ แล้วก็ทำการปิดการขายได้ที่หน้าบ้านของทุกๆท่านเลย และเรามีทีมงานนะครับ สาธิตการใช้งานที่หน้าบ้านของทุกๆท่านให้ได้ดูกัน ไม่ต้องมาที่หน้าร้านเลยแหละครับ ที่สำคัญเลยนะครับ เพื่อความมั่นใจนะครับว่า MICHIGA ของเราเนี่ยไม่มีการปิดแบรนด์นะครับ หรือว่าปิดร้านหนีลูกค้าแน่นอน เพราะว่าเราจัดจำหน่ายผ่านร้านค้า พี วัน Car Audio P วัน Car Audio เนี่ยเป็นศูนย์จัดจำหน่ายเครื่องเสียงรถยนต์นะครับ อยู่ที่ สิบสอง สาขาทั่วประเทศเลย ในสาขากรุงเทพเนี่ยก็เป็นสาขาใหญ่นะครับ และเรายังมีตัวแทนจัดจำหน่ายตัว MICHIGA xPlay อยู่ที่หลากหลายจังหวัดทั่วประเทศอีกด้วย ทุกท่านสามารถนำรถนะครับเข้าไปทดลองเชื่อมต่อ ไปทดลองเล่น ยังไม่ต้องซื้อก็ได้ แต่ว่าเพื่อความมั่นใจกันดีกว่าครับ ทดลองเล่นก่อนซื้อถือว่าดีเยี่ยมเลยแหละครับ ยังมีคำถามนะครับว่าถ้าสมมุติว่าลูกค้ามีโค้ดทาง Shopee และ LAZADA เนี่ยอยากจะใช้สามารถใช้กับ xPlay ได้ไหมคำตอบคือได้นะครับ ซึ่ง MICHIGA xPlay ตัวนี้เนี่ยเราก็มีจัดจำหน่ายอยู่ใน Shopee และ LAZADA หลากหลาย Channel เลย ถ้าสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบนะครับ แล้วก็มีโค้ดของทาง Shopee และ LAZADA เนี่ยจะจัดส่งฟรี เจ็ดเจ็ดหกหก นะครับ โปรวันเกิดหรือว่าโปรอะไรก็ตามเนี่ยซื้อทาง Shopee และ LAZADA นะครับ สามารถนำสินค้านะครับมาทดลองเล่น หรืออยากให้ทีมงานนะครับสาธิตการใช้งานที่หน้าร้านก็ทำได้ หรือแม้แต่นะครับ ถ้าสินค้ามีปัญหา สงสัยในการใช้งาน ขอแค่เป็น MICHIGA xPlay ก็พอนะครับ สามารถรับคำปรึกษาของทีมงานของเราได้ ทีมงานของเราเนี่ยเป็นคนไทย ไทยแท้ๆนะครับ ไม่ใช่คนจีนที่ทุกท่านกำลังแชทอยู่ และใช้ Translate เพื่อแปลกับทุกท่าน ตอบคำถามแบบนี้เนี่ยถือว่าไม่แฟร์นะครับ ซึ่งสำหรับทาง MICHIGA xPlay นะครับ ก็ยังเพิ่มความมั่นใจไปกันอีกอย่างหนึ่ง ทางเรานะครับเคยขายตัว MICHIGA xPlay ไฟว์ กันมาแล้ว ในสมัยนั้นเนี่ยเราก็ซื้อรถ บี วาย ดี Atto ทรี นะครับ และตัว บี วาย ดี เนี่ยมีการอัปเดตฟังก์ชันนะครับ อัปเดตซอฟต์แวร์หน้าจออยู่บ่อยๆ หลาย ๆ แบรนด์นะครับ อัปเดตซอฟต์แวร์หน้าจอแล้วใช้งานไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ซึ่งทางของเรานะครับ เรามีการอัปเดตซอฟต์แวร์ของตัวรถ บี วาย ดี Atto ทรี และมีการอัปเดตตัวกล่องนะครับ MICHIGA xPlay เพื่อให้ตัวซอฟต์แวร์ของตัวกล่องนะครับ สัมพันธ์กับตัวรถด้วยแหละครับ เพราะว่าตัว บี วาย ดี เนี่ยเป็นรถที่มีความยอดนิยมมาก ๆ ซึ่งในปีนี้เองนะครับ ตัว MICHIGA xPlay หก เนี่ยเราทำการจัดจำหน่าย และเราก็ทำการซื้อรถ TOYOTA YARIS Cross ออกมาด้วย รถรุ่นนี้เป็นรถที่มีความยอดนิยมมาก ๆ ใครที่ใช้ตัว Yaris Cross นะครับ มั่นใจได้เลยว่า MICHIGA xPlay เนี่ยใช้งานได้แน่นอน แล้วก็ในรถรุ่นอื่นนะครับ เราได้ทำการทดลองเสียบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็ไว้ลองมาพูดคุยกันได้นะครับ สำหรับใครนะครับที่สนใจนะครับอยากจะเอารถเนี่ยมาทดลองเล่นนะครับ ตัวกล่อง MICHIGA xPlay เนี่ย พี วัน ของเรามีอยู่ สิบสอง สาขาทั่วประเทศนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวผู้จัดจำหน่ายนะครับ ตัวแทนจัดจำหน่ายตัว MICHIGA xPlay อยู่ทั่วประเทศด้วย ก็สามารถมาทดลองเล่นกันก่อนได้ ซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไร แต่ถือว่าเสียบแล้วขึ้นเนี่ยสบายใจมากกว่า ทางเรานะครับไม่มีการไล่ให้ลูกค้านะครับไปซื้อสายเพิ่ม ไปใช้สูตรแปลกๆนะครับ เสียบไม่ได้เชื่อมไม่ขึ้น ก็แปลว่ามันมีปัญหานะครับ แฟร์ๆกันเลย สนใจนะครับ ถ้าซื้อทาง Shopee LAZADA เนี่ย และเป็นแบรนด์ MICHIGA xPlay นะครับ สามารถดูแลได้ที่ พี วัน สิบสอง สาขาทั่วประเทศได้ด้วยเช่นกันเลย ร้านเราขายทาง Shopee LAZADA และมีหน้าร้านนะครับ ดูแลลูกค้าเคลมสินค้าได้จริง ดูแลแก้ปัญหาได้จริง ๆ มีทีมปรึกษาเป็นคนไทยแท้ ๆ เลยไม่ใช่ Translate นะครับ สนใจโทรมาหาเราได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของทางเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม เข้ามาเป็นเพื่อนกับเรานะครับ จองคิวเข้ามาทดลองเล่นนะครับ ได้ที่ ไอ ดี Line แอท ไซน์ พี โอ เอ็น อี แล้วก็เป็นการพูดคุยนะครับ เพื่อแก้ปัญหาแล้วก็ในส่วนของการเคลมสินค้า สอบถามการใช้งานได้ที่ ไอ ดี Line เดียวกันเลยแหละครับ ชื่นชอบวิดีโอในชุดนี้นะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ ที่ปุ่มสีแดงด้านล่างเลย เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา P วัน Car Audio สำหรับในวันนี้นะครับ ผมแมทธิวขอตัวลาไปก่อนกับตัวกล่อง MICHIGA xPlay หก กล่อง The Best CarPlay AI Box ตัวนี้แหละครับ แล้วก็ไปเจอกันในคลิปต่อๆไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ